การบริหารจัดการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายจุดเน้น ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ถึง 2569 ของโรงเรียนอนุบาลดำเนินสะดวก บริหารงานโดย นางสาววรชิสา บุญรอด ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำเนินสะดวก วัดโคกบำรุงราษฎร์ รตนลาโภประชาสรรค์ วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 2 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ถึง 2569 นโยบายการส่งเสริมความปลอดภัยของผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาและสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลดำเนินสะดวก ได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายโดยการจัดทำโครงการสถานศึกษาปลอดภัย โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และโครงการบ่อเก็บใบไม้และเศษวัชพืช นโยบายส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน นโยบายพัฒนาระบบบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ ถูกต้อง รวดเร็ว ประโยชน์ ประหยัด โปร่งใส และตรวจสอบได้ โรงเรียนได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายโดยการจัดทำโครงการโรงเรียนสุจริต โครงการบริหารแผนงานและงบประมาณ และโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนงบเรียนฟรี 15 ปี นโยบายปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้หลากหลายด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย นโยบายส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิธีในการค้นหาข้อมูลและต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น นโยบายเร่งพัฒนาการจัดการศึกษาแบบเรียนรวมสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ นโยบายส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษ โรงเรียนอนุบาลดำเนินสะดวกได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบาย โดยการจัดทำโครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ โครงการส่งเสริมสุขภาพและกีฬา โครงการพัฒนาห้องสมุดและส่งเสริมการอ่าน โครงการส่งเสริมการประกันคุณภาพการศึกษา นโยบายปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ นโยบายจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองศีลธรรมและประชาธิปไตย นโยบายพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ความสามารถและทักษะที่ทันสมัย โดยดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายโดยการจัดทำโครงการวันสำคัญ โครงการส่งเสริมพัฒนาจัดหาบุคลากร และโครงการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ นโยบายเพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา นโยบายลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา นโยบายลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง โรงเรียนดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายโดยการจัดทำโครงการส่งเสริมความสัมพันธ์โรงเรียนกับชุมชน โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ และโครงการอาหารกลางวัน ประเด็นท้าทายเรื่อง การส่งเสริมและพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของนักเรียน โดยใช้นวัตกรรม ANBD โมเดล นวัตกรรม ANBD โมเดลประกอบด้วย A คือการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยมีรูปแบบการจัดการเรียนรู้ 3 รูปแบบได้แก่ 1. ระดับชั้นปฐมวัยจัดการเรียนรู้ Active Learning รูปแบบโครงงาน Project Approve 2. ระดับช่วงชั้นที่ 1 ป.1 ถึงป.3 จัดการเรียนรู้ Active Learning โดยใช้เกมเป็นฐาน Game Based Learning 3. ระดับช่วงชั้นที่ 2 ป.4 ถึงป.6 จัดการเรียนรู้ Active Learning แบบผังมโนทัศน์ Mind Mapping N คือเครือข่ายที่มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาได้แก่ผู้ปกครองชุมชนหน่วยงานภายนอก และสถานศึกษาอื่น B คือความเป็นเลิศในด้านวิชาการและทักษะ D คือการพัฒนาได้แก่การพัฒนาผู้เรียนครูผู้บริหารและองค์กรให้มีมาตรฐานสากล โดยมีการวิเคราะห์สภาพปัจจุบันและศึกษานโยบายการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 2 มาประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการของโรงเรียน โดยมีผู้ปกครองชุมชนและหน่วยงานภายนอกมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน มีเป้าหมายให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาในทุกด้านและทั่วถึง ครูผู้สอนได้รับการพัฒนาและเป็นครูมืออาชีพ ผู้บริหารมีความสามารถในการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ และสถานศึกษาเป็นโรงเรียนคุณภาพตามมาตรฐานสากล การเปลี่ยนแปลงในสังคมทำให้ต้องมีการพัฒนาการศึกษาเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เดิมมุ่งให้ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้เท่านั้น แต่สำหรับในศตวรรษที่ 21 ต้องมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะไปพร้อมกัน การเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติและการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง จะช่วยให้ผู้เรียนบรรลุผลได้ ข้าพเจ้าจึงมีการส่งเสริมและพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของนักเรียน และเป็นการจัดการเรียนรู้ที่สามารถให้นักเรียนมีความรู้และทักษะไปควบคู่กัน พร้อมทั้งมีการนิเทศกำกับและติดตามอย่างต่อเนื่อง การจัดการเรียนรู้ระดับชั้นปฐมวัย จัดการเรียนรู้ Active Learning รูปแบบโครงงาน Project Approach ระดับช่วงชั้นที่ 1 ป.1 ถึงป.3 จัดการเรียนรู้ Active Learning โดยใช้เกมเป็นฐาน Game Based Learning ระดับช่วงชั้นที่ 2 ป.4 ถึงป.6 จัดการเรียนรู้ Active Learning แบบผังมโนทัศน์ Mind Map ครูได้รับการอบรมพัฒนาตนเอง เพื่อนำความรู้ไปพัฒนางานในหน้าที่ และพัฒนาตนเองให้มีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น
Today I would like to introduce the vocabulary of clothes. Clothes นั่นก็คือคำศัพท์เกี่ยวกับเสื้อผ้านั่นเองค่ะ Are you ready? Okay, let's go to the fashion show. Jacket, jacket เสื้อคลุม Jeans, jeans กางเกงยีน Hat, hat หมวกปีกกว้าง
Spell M O N my ass C face.
We got history, got me feeling the nostalgia.
Dress, dress ชุดกระโปรง Glasses, glasses แว่นตา Bag, bag กระเป๋า
ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง สถานศึกษาได้รับการยอมรับจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของนักเรียน และได้รับการยกย่องเกี่ยวกับการจัดหาแหล่งเรียนรู้ต่างๆที่หลากหลาย ทั้งบุคคลเครื่องมือและอาคารสถานที่ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ผลการประเมินสมรรถนะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 กับปีการศึกษา 2567 มีผลสัมฤทธิ์สูงขึ้น 1.80 ผลงานครู นางสาวเรนูสิริแสงจันทร์ ผ่านการประเมินวิทยาฐานะผ่านระบบ DPA มีวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ นางสาวเนตรชนกโฉมทอง ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนจังหวัดราชบุรีเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการสร้างสื่อภาษาอังกฤษผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์ม โครงการพัฒนาความสามารถทางภาษาอังกฤษ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ ทุกที่ ทุกเวลา Anywhere Anytime สำหรับครูผู้สอนภาษาอังกฤษ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลงานนักเรียน รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับประถมปลายกิจกรรมรักการอ่าน ส่งเสริมการศึกษาจากหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ในเขตอำเภอดำเนินสะดวก รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันฟุตซอล ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 กิจกรรม Open House 2025 เปิดโลกวิชาการ เปิดบ้านสายธรรมจันทร์ครั้งที่ 3 นักเรียนผ่านการสอบคัดเลือกศึกษาต่อระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ ภาษาจีนโรงเรียนสายธรรมจันทร์ รางวัลระดับสถานศึกษา รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย รางวัลโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย รางวัลระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช 2567 ถึง 2571 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ระดับการศึกษาปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน